พานาคอตต้ารสใหม่ค่ะทุกคนค่ะเป็นรสชาไทยนะคะ เดี๋ยวไอซ์จะมากินให้ทุกคนดูค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัวอ่าพานาคอตต้าก็จะแบบเด้งๆดึงๆนะคะ มาพร้อมกับซอสชาไทยแบบเข้มข้นค่ะ นี่เลย ใส่ลงไปเลย เทลงไปค่ะทุกคนค่ะบอกได้เลยว่าน่ากินมาก เดี๋ยวเรามาชิมในส่วนของรสชาติกันค่ะ ทุกคนค่ะให้ทุกคนดูค่ะน่ากินไหมคะ เด้งๆดึงๆเลยค่ะ อืม หวานละมุนมากเลยค่ะ แต่รสชาติก็คือแบบหวาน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 มันมันๆ รสชาติแบบไม่หวานมากนะคะ หวานกำลังดีค่ะ แล้วก็มีความหอมของตัวชาไทยค่ะ อร่อย อร่อยมากทุกคน โดยส่วนตัวไอชอบกินชาไทยอยู่แล้ว ยิ่งมาในรูปแบบของพานาคอตต้าแบบนี้ยิ่งอร่อย มันเด้งๆดึงๆดีค่ะ อืม ต้องไปจัดแล้วนะคะทุกคนค่ะ อร่อย ชอบ มีความเข้มข้นแบบสุดๆเลยค่ะ ยิ่งแช่เย็นแบบอากาศร้อนๆน่ะ มากินของเย็นๆสดชื่นมากค่ะ อืม อร่อยมาก และนอกจากอ่าพานาคอตต้ารสชาไทยเขายังมีรสลิ้นจี่กุหลาบ แล้วก็รสสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ และสำหรับตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นด้วยค่ะสำหรับพานาคอตต้ารสชาไทย แล้วก็รสลิ้นจี่กุหลาบนะคะ จากปกติ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ลดเหลือเพียง ยี่สิบสอง บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนรสสตรอเบอรี่จากปกติ ยี่สิบสอง บาท ลดเหลือเพียง สิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะสำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เท่านั้นนะคะที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ค่ะ ไปจัดกันได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ไอไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย